สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับหน้าร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ครับเปิดให้บริการเวลา 9:30 น.ถึง 17 น.ทุกวัน วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับแบลงค์กันตัวที่สามารถยิง full auto ได้นะครับมีทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาวนะครับผมโอเคมาดูกันนะครับเพราะว่ารอบนี้หมดแล้วหมดเลยนะฮะแบลงค์กันทุกรุ่นเขาไม่ให้นำเข้าแล้วครับรุ่นที่เหลือก็ตัวนี้นะฮะ zoraki 914 TD Auto นะครับมีทั้งหมด5สีเริ่มตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวสีเงินด้านนะฮะนี่ก็มีของอยู่นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นตัวสีดำนะครับดำล้วน914 Auto เช่นกัน ถัดขึ้นมาก็จะเป็นสีเงินเงาทองลายนะครับตัวนี้ก็จะมีลวดลายนะครับตลอดทั้งตัวปืนเลยแล้วก็คลิปของเขาจะเป็นลายไม้แบบนี้นะ ขึ้นมาก็จะเป็นเงินเงาแบบธรรมดานะครับนี่เทียบกันให้ดูนะฮะแตกต่างกันที่สีกับลวดลายเท่านั้นนะครับระบบเหมือนกันวัสดุเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น zoraki 914ไททันนะครับหรือว่าไทเทนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีบางคนก็เรียกว่า smoke บ้างบางคนก็เรียกว่าฟูมบ้างนะครับเป็นเทาควันบุหรี่นะฮะมีอยู่นะครับ นี่นะหาสีที่เหลือนะครับรอบนี้เหลือเท่านี้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้ zoraki 925 นะครับออโต้ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ปืนกลมือนะครับที่มีขนาดกำลังดีนะฮะสามารถยิงได้ทั้ง semi auto แล้วก็ full auto มาในกล่อง box set แบบนี้นะครับมีแม็กยาวมาให้มีน้ำยาหล่อลื่นปืนนะครับแล้วก็แส้ทำความสะอาดกับหัวต่อคุนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวปืนกลมือที่ยาวขึ้นมาหน่อยนะฮะตัวนี้จะเป็นของค่าย Ekol นะครับชื่อรุ่นว่า Ekol ตัว Genet A นะฮะสามารถพับคลิปตัวนี้ได้ พับได้หรือว่าจะถอดติดไฟฉายเลเซอร์ก็ได้นะครับปรับโหมด Semi Auto Full Auto หรือว่า safe จากจุดนี้นะครับพันท้ายพับได้เช่นกันนะฮะแบบนี้ มีแม็กยาวมาให้ด้วยนะครับผมนี่แม็ก2ตัว แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับถามหากันเยอะนะครับตัว Uzi ของเรานะครับนี่ ASI Uzi ตัวนี้ก็สวยงามนะครับพับพันท้ายได้เช่นกันนะฮะระบบเดียวกันนะเนี่ยปรับโหมดจากจุดนี้พับพันท้ายได้งานสวยนะครับ Uzi ก็ยังมีของอยู่นะครับมีแมกกาซีนยาวมาให้เช่นกันนะครับได้2แม็กนะก็มีเท่านี้นะครับสำหรับตัวที่สามารถยิงออโต้ได้นะครับในล็อตสุดท้ายของแบลงค์กันนะครับผมเพื่อนๆที่สนใจก็รีบๆจับจองกันหน่อยนะครับเพราะว่ารอบนี้หมดแล้วหมดเลยนะฮะแบลงค์กันทุกรุ่นเขาไม่ให้นำเข้าอีกต่อไปแล้วครับผม
ช่องทางติดต่อ สแกน QR Code ที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อน Line ได้เลยนะครับ